คลิปนี้จะสอนวิธีจองคิวต่อใบขับขี่นะครับที่กรมขนส่งนะครับสำหรับคนที่ใบขับขี่จะต่อล่วงหน้านะครับ หรือว่าหมดอายุแล้วนะครับ จะเข้าไปต่อที่กรมขนส่ง ให้ทำตามวิธีและขั้นตอนในคลิปวันนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ ให้โหลดแอปกรมขนส่งนะครับมาติดตั้งในมือถือก่อนนะครับ ก็จะเป็นแอปที่ชื่อ ดี แอล ที Smart Q นะครับ อ่าก็คือแอปตัวนี้นะครับ ให้โหลดแอปตัวนี้มาติดตั้ง ถ้าเราโหลดมาติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เปิดขึ้นมาในหน้าแรกก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าจอนี้นะครับสำหรับคนที่มีสมัครแอป ไทยดีนะครับ ติดตั้งไว้ในมือถือเรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าสู่ระบบนะครับ ด้วยแอปไทยดีได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยสมัครแอปไทยดีนะครับ จะต้องโหลดแอป ไทยดี แล้วก็ลงทะเบียนให้เสร็จก่อนนะครับ สำหรับคนที่มีแอปไทยดีอยู่แล้วนะครับ ก็ให้กดคำว่าเข้าสู่ระบบด้วยตัวไทยดีได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาสู่หน้าแอปไทยดีของเรานะครับ ให้เรายืนยันรหัสพินแปดหลักที่เราตั้งไว้สำหรับเข้าใช้งานตัวแอปไทยดีนะครับ หน้ายืนยันตัวตนหน้านี้นะครับ ก็จะบอกว่าแอปของกรมขนส่งนะครับ จะขอเข้าถึงข้อมูลบัตรประชาชน แล้วก็ชื่อนามสกุลของเรานะครับ หน้านี้ให้กดปุ่มยินยอมครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านแอปไทยดีนะครับ ที่เราตั้งไว้อีกทีหนึ่งนะครับ หน้าประชาสัมพันธ์หน้านี้กดเครื่องหมายปิดออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็หน้านี้นะครับ เลือก กรมขนส่งที่เราจะเข้าไปจองคิวนะครับ เลื่อนหาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า จะพิมพ์จากตรงนี้ก็ได้นะครับ หน้าจอต่อมาหน้านี้นะครับ เลือกประเภทการใช้บริการนะครับ ให้เลือกคำว่างานใบอนุญาต นะครับ แล้วก็เลือกเป็นรถนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ หรือว่าถ้าเป็นรถสาธารณะก็เลือกช่องนี้นะครับ จากตัวอย่างผมก็จะทำเป็นรถส่วนบุคคลนะครับ ก็เลือกช่องแรก หน้านี้ให้เลือกตรงคำว่าต่ออายุใบอนุญาตขับรถ นะครับ แล้วก็เลือกประเภทรถที่เราจะต่อนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็เลือกช่องนี้นะครับ รถยนต์ ถ้าจะต่อทั้งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ก็เลือกช่องนี้นะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นต่อนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็เลือกช่องแรกนะครับ แล้วก็หน้านี้กรอกข้อมูลนะครับ วันหมดอายุนะครับ เป็นวันเดือนปีนะครับ ของใบขับขี่นะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ กรอกลงไปได้เลยนะครับ หรือ ถ้าใบขับขี่ของใครที่ สูญหายนะครับ จำไม่ได้ จำข้อมูลไม่ได้ก็เลือกตรงช่องนี้นะครับ หลังจากกรอกข้อมูลแล้วนะครับ ช่องด้านล่างก็ให้กดปุ่มคำว่ายืนยันครับ หน้าต่อมาหน้านี้ให้เราเลือกประเภทใบขับขี่ที่เราจะต่อนะครับ ช่องแรก ต่อจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี สิ้นอายุเกิน หนึ่ง ปี อบรมที่กรมขนส่งเลือกช่องนี้นะครับ ช่องที่สอง ต่อ ห้า ปีเป็น ห้า ปี สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี อบรมที่กรมขนส่งก็ มาเลือกช่องนี้นะครับ ช่องที่สามนะครับ ต่อ ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี แล้วก็อบรมแบบออนไลน์มาแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาเลือกช่องนี้นะครับ ช่องที่สี่นะครับ ขอต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปีนะครับ สิ้นอายุเกิน หนึ่ง ปีนะครับ ผมก็เลือกช่องนี้ ช่องที่ห้านะครับ ต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปีนะครับ สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ ก็เลือกช่องนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ต่อจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ สิ้นอายุเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็อบรมแบบออนไลน์มาแล้วก็มาเลือกช่องนี้นะครับ ในหน้านี้ให้เราเลือกประเภทนะครับ ให้ตรงกับที่เราต้องการจะต่อนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมจะต่อแบบขี่ล่วงหน้านะครับ ยังไม่หมดอายุนะครับ แล้วก็อบรมแบบ ออนไลน์มาแล้วนะครับ ผมก็เลือกเป็นช่องที่สามช่องนี้นะครับ สำหรับในหน้านี้ครับ เลือกวันจองคิวนะครับ ก็คือเลือกวันที่เราจะเข้าไปต่อใบขับขี่ที่กรมขนส่งนะครับ วันที่เลือกได้จะต้องเป็นวันที่ขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเดือนไหนเราเลื่อนมาแล้ว ยังไม่ขึ้นเป็นสีเขียวแสดงว่า เขายังไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปจองนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมก็เลือกเป็น วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ จากนั้นก็มาเลือกเวลาอีกทีหนึ่งจะมีสองเวลานะครับ ช่วงเช้า แปดโมงนะครับ แล้วก็เป็นอีกทีหนึ่งก็คือบ่ายโมงนะครับ เราก็เลือกเวลาที่เราสะดวกได้นะครับ จากตัวอย่างผมก็เลือกเป็นวันที่ ยี่สิบสอง เราก็เลือกเป็นช่วงเช้า แปดโมง แล้วก็ในหน้าคำเตือนหน้านี้ครับ ก็จะบอกว่าเราสามารถจองคิวได้หนึ่งรายการต่อหนึ่งหมวดประเภทใบขับขี่เท่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะอ่านรายละเอียดก่อนได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มรับทราบนะครับ ในหน้ายืนยันการจองนะครับ หน้านี้ก็มาเช็คนะครับว่าข้อมูลส่วนตัวของเราทุกอย่างนะครับ ถูกต้องหรือไม่นะครับ บัตรประชาชนชื่อนะครับ วันเวลา แล้วก็ ประเภทใบขับขี่ที่เราจะเข้าไป ต่อนะครับ เช็คให้หมดเลยนะครับว่าถูกต้องไหมนะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องนะครับ เราก็กดยืนยันการจองนะครับ จากนั้นจะมีหน้าคำเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมื่อท่านได้ดำเนินการจองคิวแล้วนะครับ ท่านจะไม่สามารถ ทำการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้จนกว่าจะถึงวันที่เข้าไปรับบริการนะครับ หน้านี้ต้องกดติ๊กยินยอมนะครับ แล้วก็กดปุ่มรับทราบ ก็จะขึ้นว่าจองคิวสำเร็จนะครับ ผมกดเครื่องหมายกากบาทออกไปนะครับ ก็จะมาหน้าจอนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเราทำทุกอย่างนะครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็แคปตัวหน้าจอนี้ไว้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำรูปภาพนะครับ หน้าจอที่เราแคปไว้หน้านี้นะครับ ไปติดต่อกับกรมขนส่งนะครับผมเพื่อทำรายการต่อใบขับขี่ตามประเภทที่เราได้จองไว้นะครับผมหรือถ้าเกิดใครที่จะเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เรื่องของเอกสารนะครับ ที่เราต้องเตรียมไปเราก็กดปุ่มนะครับ รายละเอียดตรงนี้ได้นะครับหน้านี้ก็จะบอกว่าเราจะต้องติดต่อนะครับ กรมขนส่งล่วงหน้าก่อนเวลานัดหมายประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ จะบอกว่าเราต้องแต่งตัวยังไงบ้างนะครับ ก็มาอ่านตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรื่องเอกสารที่เราต้องเตรียมไปกรมขนส่งนะครับ ก็จะบอกเลยว่ามีทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ ใบขับขี่ใบเดิม ใบรับรองแพทย์อายุไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับ ที่สำคัญก็คือผลการอบรมแบบออนไลน์นะครับ ก็คือเราจะต้องนำผลการอบรมออนไลน์ตัวนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวใบที่เราจองคิวนะครับ ที่เราได้รับจากกรมขนส่งนะครับ เรานำหลักฐานทั้งหมดไปติดต่อกรมขนส่งที่เราจองคิวไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีและขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเท่านี้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับถ้าคนที่ดูแล้วนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ หรือว่ามีคำถามตรงไหนที่อยากจะถามเพิ่มนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับ ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามเข้ามาตอบให้นะครับ คลิปวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ